เอาทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับพ่อค้าปาท่องโก๋ในช่องอาทิตย์ CHANNEL นะครับ วันนี้ก็จะมาทอดปาท่องโก๋นะครับ วันนี้จะมาทอดให้ดู ที่พ่อค้ากับแม่ค้าส่งลูกค้าอยู่เนาะตัวละสองบาทนะครับแต่ที่หน้าร้านพ่อค้าขายตัวละสี่บาทนะครับ
อ๋อยืนต้นเป็นราคาสี่บาทเนาะเพราะข้าวของแพงมากเลย
ครับผม ครับ อันนี้
แล้วก็ที่ว่ายังทำให้ลูกค้าตัวละสองบาทเพราะว่าลูกค้าเอาไปขายยากอะค่ะ
นี่นะครับ
นะเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดู ระหว่างตัวละสองบาทกับตัวละสี่บาท
แป๊บหนึ่งพ่อค้าดูปลาก่อน
ปลาก่อน ขออนุญาตซูมนะคะดูปลา ตัวละสี่บาทจะสวยงามมากเลย ที่เรายังต้องทำตัวสองบาทให้ลูกค้าส่งเพราะว่าลูกค้าขายกาแฟขายน้ำเต้าหู้เนาะ แล้วเขาก็จะเอาไป เหมือนเขาขายเล็กๆน้อยๆอะค่ะเราก็ทำให้เขาไปวันละ สามเจ้าก็ประมาณร้อยตัวเนาะ เจ้าหนึ่งประมาณสามสิบตัวสี่สิบตัว แล้วก็เขาก็เอาไปขายตัวละสามบาทแล้วแล้วก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆแต่ที่เขาได้กำไรเน้นๆก็คือของที่เขาขายเองนั่นก็คือน้ำเต้าหู้กับกาแฟเนาะอันนั้นเขาจะยืนต้นอยู่แล้ว เหมือนเอาปาท่องโก๋เราไปเป็นของเสริมเฉยๆเนาะ เผื่อลูกค้าถามเพราะว่าช่วงเช้าอะค่ะ เวลากินน้ำเต้าหู้หรือกินกาแฟอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเอาด้วยตัวหนึ่งสองตัวอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะปาท่องโก๋ของเรา แต่หน้าร้านเราขอยืนต้นเป็นสี่บาทเนาะเพราะต้นทุนเราสูงมากเลย แต่ถ้ามีลูกค้าท่านใดที่มาสั่ง ในกรณีสั่งเท่านั้นนะคะให้เราทำตัวละสองบาทเราก็ทำให้นะ แต่ลูกค้าต้องมาสั่งก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน แล้วก็ไซส์มันก็ ไซส์ก็จะไซส์เล็กลงเนาะแล้วก็ขออนุญาตขอแบบ ขอเป็นสักห้าสิบตัวขึ้นไปเนาะเราถึงจะทำส่ง
ที่ทำที่ทำให้ลูกค้าส่งได้ตัวสองบาทนี่เพราะว่า อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ
อยู่ด้วยกันเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วเนาะทำกันมา ก็ไม่เคยหนีไปไหนนะครับ
ใช่ค่ะมีแต่พ่อค้าแม่ค้านี่แหละที่หนี
ถึงทำให้ได้ไงครับเพราะว่าเกื้อหนุนกันมาเนาะ
<chuckles>
แต่มันมีหลายเจ้านะครับหลายคนว่า ทำให้ได้ไหมเดี๋ยวจะเอาตลอดเลยเต็มที่ไม่เกินสามวัน หายตั้ม
บอกมาไอ้ขายให้หน่อยได้ไหมตัวละสองบาท เดี๋ยวจะมาเอาทุกวันเลย พ่อค้าแม่ค้าก็ทำให้เนาะด้วยความที่ว่าเออเขาจะเอาไปขายแต่สุดท้าย ไม่เกินสามวันนะคะเหมือนที่พ่อค้าพูดหายไปโดยที่ไม่บอกเราสักคำเลยเราก็ทอดไว้ให้ บางทีมันเสียความรู้สึกนะคะท่านผู้ชมเจอแบบเนี้ยแต่ เราก็เลยตัดปัญหาขอยืนต้นเป็นตัวละสี่บาทแต่ถ้าลูกค้าเอาเยอะอะค่ะอย่างเช่นยี่สิบตัวขึ้นไปเราก็สามารถแถมให้เขาได้เนาะ ทีละสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเน้นแถมให้ดีกว่าเนาะดีกว่าเออมาลดไอ้ราคาของของเรา นี่นะคะแป้งของเรา นี่ก็ อันนี้พ่อค้าทำตัวละสองบาทใช่ไหม
ใช่
ค่ะตัวละสองบาทของเรา ทำให้ลูกค้านะคะสี่สิบตัว
ทายสิว่า นี้ได้กี่ตัวท่านผู้ชม
ประมาณกี่ตัวเนาะ บรรยากาศวันจันทร์นะคะท่านผู้ชม มันก็จะเงียบเหงาหน่อยนึง โหเมื่อวานเละเทะมากเลยค่ะท่านผู้ชมจะมาเล่าให้ฟัง ขายของกำลังมันเลย เหลือ เหลือปาท่องโก๋ถาดสุดท้ายพอดีเลย น้ำเต้าหู้ก็ถ้าตักเต็มที่ก็ไม่เกินสามสิบถุง ฝนดันตกค่ะ แล้วก็ตกหนักมาก ตกหนักชนิดที่ว่า ไม่มีคนเดินเลย ก็เลยขายไม่ได้เลย พอ พอประมาณสายๆ สิบเอ็ดโมงกว่าเนาะ ฝนตกเกือบสองชั่วโมง พอหยุด แม่ค้าไม่รู้จะทำยังไง ก็จำเป็นต้องเลอะค่ะ แต่การเล การเลนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชม เพราะว่า มันจะทำให้คนติดค่ะ เหมือนกับว่าเขาจะทำให้แบบ
จะรอชื่อตอนแถม
จะรอซื้อตอนเราเลของอย่างนั้นนะคะ เอพ่อค้าแม่ค้าไม่แนะนำเนาะ แต่เมื่อวานมันเหลือเยอะจริงๆก็เลยต้องเล
ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องแถมไม่ต้องเลนะครับ
ใช่ค่ะ
อาชีพขายของเนาะ อันนี้ได้สามสิบแปดตัวนะครับท่านผู้ชม
สามสิบแปดตัว
ขาดอีกสองตัวก็จะครบสี่สิบไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้แม่ค้ามา มาดูกันทางนี้เนาะ ว่าตัวละสองบาทนะครับ
ไปดูตัวละสองบาท
อ่า ครับ อืมครับ อ้าว มีรถมา
มีรถเข้ามาเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าขออนุญาตไปอยู่ที่เดิมแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ารถน่าจะมาส่งผักอะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่อยๆถอยเนาะ น่าจะมาส่งผัก เดี๋ยวเราก็กลับไปที่เดิม ไม่น่าจะใช่แล้วแหละ น่าจะเป็นลูกค้าเราเองแหละ ท่านผู้ชมรอสักครู่นะคะ อันเต้าหู้สอง น้ำขิงหนึ่ง น้ำเต้าหู้สอง น้ำขิงสอง จะเดินหน้าให้หนูนิดนึง ค่ะ ลูกค้าเราเองเนาะ มาซื้อน้ำเต้าหู้
แป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
รอพ่อค้าปล่อยแป๊บนึง
จ้ะ ลูกค้า
มาครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับนี่ครับตัวละสองบาทเนาะ
เดี๋ยวเอากลับ
<coughs> นี่นะครับ ไอ้ที่ <coughs> ไอ้ที่พ่อค้าสอนไปนะครับ สอนไปเนาะ ไอ้ทำขายได้จริงๆนะครับ ที่สอนไปก็คือที่พ่อค้าทำขายนี่แหละครับท่านผู้ชม เนาะพ่อ พ่อค้าทำขายยังไงพ่อค้าก็สอนไปอย่างนั้นนะครับสูตรเดียวกัน ทำขายได้จริงๆมีหน้าร้านจริงนะครับ ที่สอนกันไป ไม่ได้จกตากันเลยนะครับ เพียงแต่ท่านผู้ชม บางคนเนาะ ที่ว่าบางคนก็ทำได้เลยบางคนก็ทำทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า พรสวรรค์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ครับผม บางคนก็ทำครั้งเดียวได้เลยโอเคเลยนะครับ <coughs>
จ้ะ จ้ะแป๊บนึงนะ
นี่นะครับ
จ้ะ
นี่นะครับพริกได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ
แม่เอาโทรศัพท์มานี่เลย เดี๋ยวไปเมมไว้เลยก็ได้จ้ะ ศูนย์แปดแปด สี่ศูนย์เก้า แปดสามสามสอง
ก็มีแม่ค้านะครับนี่ก็แม่ค้ามาขอเบอร์ มา จะขอรับปาท่องโก๋นะครับไปขาย <coughs> นะ
จ้ะ
นี่ไหมครับท่านผู้ชมตัวละสองบาท ให้ลูกค้าส่งเรา
แป๊บนึงนะ ไอ้ ใช้ปาก
นี่ก็มีลูกค้านะครับมารับร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชม ก็จะ ตอนเช้าเนาะเป็นตลาดเช้าเนาะครับท่านผู้ชมก็จะวุ่นๆหน่อยถ้ามีลูกค้ามาเนาะ <laughs> ไม่ว่ากัน ถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยว่าพ่อค้าแม่ค้าขายกันยังไงนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็ใกล้จะได้ละ
เอาปลานะ
อืม อืมครับ นี่ก็ตักได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ได้
นี่ได้แล้ว อ้าวแม่ค้าว่างแล้วว่างแป๊บเดียว
วางแป๊บเดียว
ครับ เดี๋ยวก็
ตัก
เดี๋ยวพ่อค้ามาตักให้ดู
เดี๋ยวเราจะได้เปรียบเทียบเนาะ ระหว่างรอปลาสุกกับเมื่อกี้แม่ค้าขายของให้ลูกค้าเนาะ
นี่นะครับ
เมื่อกี้ลูกค้าเอากระบะเข้ามาเลยน้ำสั่งน้ำเต้าหู้กับน้ำขิง แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งมารับปาท่องโก๋ไป
นี่แหละครับ เราดูครับว่าจะมาเอาสักได้สักกี่วันนะครับท่านผู้ชม
เพิ่งเจ้าใหม่นะคะเพิ่งมาได้สองวันสามวันนี้เอง
ขอเบอร์ไปละ
ออกเบอร์ไปเรียบร้อย
นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม
เราต้องมาเทียบกับตัวละสี่บาท
นี่นะครับ
นะคะ อันนี้สี่บาทอันนั้นสองบาท
อันนี้สี่บาทนะครับ นะครับ นี่สองบาทนะครับท่านผู้ชม
สองบาทจะประมาณนี้เอา
นะครับ
วางตะแกรงแล้วก็ เอาตัวละสี่บาทกับสองบาทมาเทียบด้วยกันเนาะ
นี่
มันจะไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่เนาะ
นี่ครับ นะ
ร้อน
ลอง
<laughs> เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยนะครับไอ อันนี้ก็ มาทอดให้ดูนะครับ ตัวทอดส่งลูกค้าเนาะ วันนี้ก็ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ ถ้ามีปัญหามีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถถามมาได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ